สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาส่องความสวย swag สุดเซ็กซี่ของน้องลิซ่าแบล็คพิงค์จาก stage สุดพิเศษในรายการ Out Now Unlimited ที่เพิ่งปล่อยออกมาให้ชมกันในวันนี้ สิบสี่ กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด เวลา สิบแปด นาฬิกาที่ผ่านมาทางช่อง Never Now จากไลฟ์บอกเลยว่าน้องสวยน่ารักมากๆ บาร์บี้ชัดๆ ชุดก็ดีงาม ขาก็แน่นเฟิร์ม ระเบิดความปังไปกับ stage สุดพิเศษ lalisa ซึ่งแอดก็ขอยกมาแชร์ให้ชม พร้อมสัมภาษณ์จากรายการ อย่างพิธีกรถามถึงเคล็ดลับในการเป็นคนสดใสและคิดบวกอยู่เสมอ น้องตอบประมาณว่า การได้อ่านข้อความสนับสนุนของบลิ้งค์ช่วยให้น้องรักษาพลังเหล่านั้นไว้ได้ค่ะ และถ้าย้อนเวลากลับไปได้ น้องอยากย้อนไปช่วงอายุ ห้าถึงหก ขวบ เพราะเป็นช่วงที่ไม่ต้องแบกรับความกดดันต่างๆ ไม่มีอะไรให้ต้องกังวล ใช้ชีวิตได้อย่างสนุก ได้ไปเรียนเต้นหลังเลิกเรียน ตอนทำอัลบั้มสิ่งแรกที่น้องคิดว่ายังไงก็ต้องทำให้ได้แน่ๆ คือฉากประเทศไทยค่ะ เป็นสิ่งแรกที่น้องนึกถึงและอยากทำมากๆ ในขณะเดียวกันค่ะ เมื่อแฟนๆที่ชม Live Out Now Unlimited ก็เข้ามาแสดงความเห็นกันรัวๆ จะว่าอย่างไรบ้างมาฟังกันเลย ชอบตอนนั่งสัมภาษณ์คุยเล่นมาก น่ารัก แม้นฟังไม่ออกแต่แอบเบื่อฉาก จำเจมาก แนวเดียวกันหมดเลย ฉากใหญ่ไฟเยอะจริง แต่มันจำเจอะดูจบคือเหม่อ เพราะ วาย จี นางโมไว้ใหญ่โตมาก ทั้ง ซี จี ที่แสนจะอลังเอ่ย โปสเตอร์ดีเดย์เอ่ย สรุปคือมานั่งดูน้องสัมภาษณ์กับ stage ที่หวังเอาไว้ว่าจะเป็นเพลง Money แต่เป็น lalisa อีกหนึ่งกลุ่ม แต่ที่ดีคือชุดกับน้องที่เผลอ spoil ท่าเต้น Money วาย จี โปรโมทอลังมาก มีโปสเตอร์ด้วย รายการไม่มีอะไรแปลกใหม่เลย เหมือนเอาลิซ่าไปโปรโมทรายการ งงมาก ฉาก ซี จี อะไรใดๆอยู่ไหนล่ะนี่ แห้งมาก ไม่มี topic หรือจุดว้าวใดๆให้พูดถึงเลย แล้วโมซะใหญ่โตโอเมก้ารัชดาลัย แต่ชอบการแสดงแบบ vertical นะ ถ้าไม่เล่นใหญ่แต่แรก รายการนี้เป็นรายการที่ดีอีกรายการนะ สวยดี แสงแกงมาก แทบมองไม่เห็นหน้าน้องเลย ทำโพสต์เขาดาวเล่นซะใหญ่โต แต่ stage สู้อีกสองอันที่ออกมาก่อนไม่ได้เลย สวยมาก น้องลิสทั้งน่ารักทั้งสวยทั้งเซ็กซี่ทั้ง swag อีแม่หลงลูกไม่ไหวแล้ว และนี่ค่ะก็เป็นโมเมนต์บรรยากาศในงาน พร้อมคอมเมนต์แฟนๆจากพันทิป ซึ่งแอดก็ขอยกมาแชร์ให้ฟังบางส่วน ส่วนเพื่อนๆได้ดูแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ